ครับพี่น้องครับบ่าวภูไทแวงครับมาเลาะอ้อดกลางดงพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดเล็กน้อยเฮ็ดมีท่านหลายเลยครับจักเฮ็ดกินจักเฮ็ดผีเบอร์เอาไปหมด พี่น้องเนี่ย นี่ เอาตะพื้ตะพื้พี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดนี่ละ ว่าเฮ็ดผัด เฮ็ดไข่บ่เฮ็ดไข่พี่น้อง เฮ็ดไข่พี่น้อง ข้างเสียงน้ำตกพร้อมพี่น้องเฮ็ดไข่เลย เฮ็ดไข่ ไข่เฮ็ดไข่ พี่น้อง ตกได้อยู่กลางดงครับพี่น้อง ดงมาไข่เข้าได้พี่น้องเลย เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งมาไข่เข้าครับ ปีนี้เป็นบ่ปีนี้ เบิ่งเฮ็ดพร้อม เบิ่งมาไข่เข้าพร้อมพี่น้องเบิ่งน้ำตกพร้อม เบิ่งหลายอย่างครับ ครับผู้คนผู้ คนผู้ไทย โอ้เสียงเพิ่นกระไทยฮิปของเพิ่น มาเลาะอันนี้ดงนี่ครับ นี่น้ำตกผาสัตว์ โอ้ มันบ่นี่เบอร์ไม้บ่คือดอกไม้ดอกเห็ด ตามีดี เบอร์ไม้พี่น้อง โอ้ เฮามองมืด เฮามืด เราลองขึ้นไปเบิ่งน้ำตกครับ โอ้เย็นมองนี่ นี่ครับอยู่ดงเด้อพี่น้อง นั่นอยู่ดิ แต่เห็นลิงพี่น้อง ลิงมากินมาไข่เขา อีกทีเพื่อพี่น้องเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ดง ภู โสดาพี่น้องใหญ่เด้ยาว นำสายห้องมาประมาณ2 โลแล้วครับพี่น้อง2 กิโลแล้ว โอ้ตรงนี้เป็นตะเบิ่งพี่น้อง อยู่กลางดง เบเลยนะ โอ้มาไข่เข้าพี่น้องเลยมันหล่น นี่เด้ มาไข่เข้าหล่นเด้พี่น้องละ หล่น ไข่เขาหล่น เหงา มันหล่นมีผู้มาเอาบ่ขึ้นเลยเนาะพ่อใหญ่นายมาอยู่บ่ ทางลง เอามาไข่เขาพี่น้องนี่ มาไข่เขาพี่น้องมาไข่เขา ภาษาพื้นบ้านเรา คือมาเงาะนี่ครับ นั่นแหละ คือมาเงาะนี่ หล่น เคอมีพ่อใหญ่นายมือหึนบ่นี่เลยเนาะ เคอมันนี่เนาะครับพี่น้อง นี่คือมันครับ คือมันได้คำนี่ นี่คือมาไข่เขาได้คำนี่ คือกกนี่ละ หลายเคออยู่ครับ เดี๋ยวมีแล้วสูงแต่ เนี่ยนี่ก็คือครับนี่ คือมาไข่เขาหมดพี่น้องกัน นี่ คือมาขี้โพนนี่ คือมาไข่เขาครับ เนาะ มันเห็นผู้ มันปลายไหมผมครับ มันจักปีแล้วเห็นปลายไหมนี่ แต่ว่าทางคนเที่ยวมาเอากัน ไปทางอยู่ครับพี่น้อง ทางคนลง มาเอามาไข่เขา เมืองตรงนี้ เห็นเคอมันอยู่ครับ เห็นเคอมันอยู่ที่พี่น้อง แต่มีเห็นม้ามัน ทางคนเที่ยว นี่คือมันเคยเขา นี่คือมาไข่เขาพี่น้อง มีเห็นจักมะแบบโผปีนี้ ก็มีเห็น มีเปลี่ยนบ่ จื้อได้ครับแถวนี้ มา2 ปี 3 ปีแล้วครับ มีได้มาอีกครับมาเลาะเบิ่งอีกครับพี่น้อง พาทีมงานมันมา เลาะเบิ่งต้นน้ำ ไปคือทั้งหมดครับคือมาไข่เขาครับ มาหาโอ้โห อยู่ในพุ่นเน่าแล้วครับ เป็นป่าโดยตรงเลยครับพี่น้องนี่ มาไข่เขาเดี๋ยวนี้ จนไปทางเที่ยวลงเอาพุ่นละ โอ้เห็ดไข่บ่พี่น้อง มึงก่อน เห็ดเหลือ เห็ดไข่เห็ดผีเบ้อ โอ้ย เห็ดไข่พี่น้อง ดอกงามๆ อยู่ตือขางมาไข่เขานี่พี่น้อง นะ เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ นะ โอ้ยไข่ สองดอกสามดอกพุ่นทางในนี่ มองนี่ นี่นะ โอ้ยสามสองดอกเลย เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ พอเห็ดเอาเห็ดครับ พืชดอกหนึ่ง ใน ค้างมาไข่เข้าได้ไปตรงนี้ โอ้อยู่ลึกแท้ พี่น้อง โอเค โหลดเอาก่อน เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ มาเลย ไข่ พอเห็ดไข่ละ มาดินกับมานด้วยพี่น้องเลย มาถ่ายคลิปกับพี่น้องเบิ่ง ไข่ มีสามดอกพี่น้อง อยู่ในหมู่อีบ่ รอผมก่อน รอเบิ่งให้ มีเห็นอันนี้ มันมีสามดอกพี่น้อง เสียงน้ำก่อน ไหลพืดๆอยู่ เย็นครับเฮาป่านี่ ไม่ได้น้ำตกพร้อมนี่พี่น้องเลย น้ำตกอยู่หลังภูเลย พี่น้องเลย ส้มลงส้มป่า เห็ดไข่สะสมไว้พี่น้อง สะสมสะสม รอเบิ่งน้ำตกก่อนพี่น้อง นี่เด้อมาขายเขาเด้อ นั่นๆกองอยู่นี่มันล้น เธอใส่เขามาเอา ฮะทางเที่ยวเขา นี่หมากมันนะ แต่มันล้นมันเน่าแล้วผมเคยไปเบิ่งเครือมันพ่นผัด เห็นได้เห็ดไข่3 ดอกดอกงามๆได้4 ดอก
นี่
เห็นแล้วบ่ สู้มึงที่ล่ะ
นั่น
ผมไปถ่ายอันนี้ก่อนเบิ่งน้ำตกอีกก่อน ผมเฮ็ดคลิปดีนะครับ กำลังถ่ายครับ เนี่ยเพิ่นเบิ่งไปเบิ่งมาขายเขาครับ นักสำรวจป่านี่พี่น้องเอ้ย สำรวจต้นน้ำเลยพี่น้อง มาเบิ่งครับมีเคยเห็น ความยาวของเขาเลย นี่ท่านสุดอยู่นี่นะมึงเนี่ยน้ำตก เห็นเฮ็ดเอาเฮ็ดพี่น้องเลย อย่าทคลิปสะดุดนะพี่น้องเลย พวกมึงนี่งามเลยพี่น้อง มาเลย น้ำตกอยู่กลางดงนี่พี่น้องกลางภูเด้ อยู่หลังภู งามขนาด สวยมากครับสวยมาก อยู่หลังภูครับหลังภู หลังเขา เลย พระภูนี่ก็มีทั้งเขิงอยู่พี่น้องเลย ยังเลยเดินทางต่อเยอะครับ ทำเหมยก่อน มันแบ่งออกเป็น ตามซอกหินเลยพี่น้อง ไหลลงมาไหลลงมาครับ ไหลลงมาจนเป็นน้ำตกถ้ำโซดาครับพี่น้อง ทีนี้ก็เป็นแหล่งทำมาหากินแล้วครับ ได้เห็ดหาเห็ดครับ หาเห็ด คือเจอกดไลค์กดแชร์ให้เลยเด้อครับพี่น้อง เอ็นยาวกว่านี้ก็มีได้ครับเพราะยันคลิปสะดุดครับ เครื่องมันฮ้อนครับเอาแค่นี้ก่อนครับ